ฮัลโหล สวัสดีค่ะ โอ้ยยอดสวย คือเมื่อกี้ <laughs> ไปรษณีย์มาส่งของ เปิดดูแล้วแหละว่ามันมีอะไร นี่อยากจะอวดอยากจะอวดก่อน เออ ไปรษณีย์มาส่งของ กี่กิโล หนักมาก คือมีผู้ชายส่งของมาให้แล้วไม่ยอมบอกว่าข้างในเป็นไร แล้วก็รอ รอนานมาก คือผู้ชายคนเดิมนั่นแหละ หกกิโล ส่งของมาให้แล้วซึ่งของในหกกิโลนี้คือจะบอกว่า เป็นอะไรที่น้องอยากจะร้องไห้คือ ตั้งแต่ที่รู้จักพี่ หนูไม่เคยคิดอยากจะกลับเมืองไทยอีกเลย <laughs> คือพี่เขาคือมันมันทำให้เรารู้สึกแบบ เอ้ยเราไม่ไม่คิดถึงเมืองไทยก็ได้ เราก็มีสิ่งทดแทน เราก็มีเราก็มีมีคนที่รักเราอยู่คนที่แบบ เอ้ย รู้ว่าน้องไม่ได้กินแน่ๆที่นี่ พี่ก็แบบจัดหาให้ ทุเรียนค่ะ อันนี้คือทุเรียนอาลัว อาลัวทุเรียนไข่ระเบิด ส่งมาคือแบบเยอะมากนะ ให้ดูก่อนนะ เยอะแบบเยอะมาก คือแบบ จนบางครั้งเราก็บ่นแฟนว่า เธอ พี่เขาส่งมาให้ฉันอีกแล้ว เกรงใจ เกรงใจ ฉันไม่จะมีอะไรตอบแทนให้ พี่แฟนบอกว่า เธอก็เขียนไปบอกเขาสิ หยุดส่งมาได้แล้ว <laughs> เราก็เลยตอบไป โอ๊ย ไม่ได้ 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 หยุดส่งไม่ได้ มีแต่ของชอบทั้งนั้นเลย คือแบบ คนที่รู้ใจที่สุด ทุเรียนค่ะ ไม่จบแค่นี้นะ อาลูทุเรียน อาลัว อาลัวทุเรียนไข่ระเบิดเนี่ยมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกถุง แล้วที่ขาดไม่ได้ อันนี้ก็เป็นทุเรียนอีกเหมือนเดิมค่ะ นี่เราไม่ได้มาขายของเนี่ย แต่ว่าสิ่งที่เราได้คือแบบมันเวอร์วังอลังการ วันก่อนมีผู้ชายส่งประชาธิปไตยกินได้มาให้ ก็เล่นกิน เมื่อวานกินหมดไปถุงหนึ่งละ <laughs> อยากจะบ้าตายความอ้วนของฉันระเบิดอีกที นี่นะคะ ทุเรียนกวนมีทั้งหมดสี่ถุง แม่เจ้า ทุเรียนกวนไม่พอ อันนี้น่าจะเป็นทุเรียนม้วนหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย แบบเหมือนทุเรียน เหมือนมะม่วงอะมะม่วงกวนตากแห้ง อันนี้ก็เป็นทุเรียนม้วนตากแห้งต่อ ดมไม่ได้กลิ่น แล้วก็นี่เลย หมึกอบกรอบ คือแบบ เมื่อวานพี่ก้าวส่งของมาให้เป็นพวกทะเลอบกรอบ หมดไปแล้วถุงนึง ภายในหนึ่งวัน แล้วหมดแน่ๆ หมด หมดพุงอ่ะ หมด <laughs> ที่ลดความอ้วนไป อันนี้ อันนี้เป็นอะไรที่แบบว่ามัน มันอร่อยมาก เนี่ยมันหากินไม่ได้ที่นี่คือแบบทุเรียนอบอบกรอบ แต่อันนี้คือ work สุดเนี่ย สุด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 ของที่สุด ไม่เท่าไหร่นะคะ เรายังมีน้ำพริก วันนี้ห่อมาดีค่ะ พี่พี่ขุนไม่แตกเลยสักอัน น้ำพริกนี่เลยค่ะ เวลาไปโรงเรียน คือหนูชอบห่อข้าวใช่ไหม หนูก็จะเอาข้าว ข้าวข้าวผัดดอกกระหล่ำแล้วก็กินกับน้ำพริก ต้มไข่จบข่าว น้ำพริกนี่แบบคือแบบต้องชิมแบบเป็นเป็นปลาร้า น้ำพริกผัดหมูแสบซวงปลาร้า เบอร์โทรนะคะ ศูนย์หกสามสี่ศูนย์สี่เก้าหนึ่งสามสองขายให้ด้วย <laughs> ของใครไม่รู้ แต่อันนี้บอกบอกได้เลยว่า อันนี้เด็ดสุด ไม่รู้พี่ขุนไปซื้อที่ไหน เนี่ยใครที่อยู่เมืองไทยเนี่ย ไปหากินซะนะ มันแซ่บมาก มันไม่เผ็ด มันไม่อะไรเลย แต่มันมันมันกินกับข้าวแล้วคือแบบขี้เกียจทำกับข้าวอ่ะ คือเวลาคิดถึงบ้านใช่ไหมก็หุงข้าว ตักอันนี้ทอดไข่เจียวจบ จบ และที่ขาดไม่ได้คือช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดใช่ไหม คือเราแบบพี่เราคือแบบแหม เราก็ไม่อยากจะบอกนะ เราอาจจะต้องเปลี่ยนสาวกเป็นสาวกลิเวอร์พูลหรือเปล่า ปีนี้ได้แชมป์ใช่ไหมพี่ขุนก็เลยส่ง นี่ผ้าปิดปาก นี่เหมือนยัดเยียดให้เราให้ให้เราใส่ไปในตัวเนี่ย <laughs> นี่เลย กูเด็กหงใครเรียกกูเป็ด กูยิงไส้แตก น่ารักอะไม่รู้ คือไม่รู้จะตอบแทนพี่ขุนยังไง คือแบบ เขาเข้าใจนะว่าเขารักเรา <laughs> หรือเปล่าวะ แล้วก็นี่ที่ขาดไม่ได้ เหมาะกับเสื้อเนี่ยทำไมได้อันเดียวอะแล้วผู้ชายก็จะร้องงอแง เดี๋ยวผู้ชายก็จะแย่งกันกับหนูนะทีเนี้ย เออฝรั่งก็ยิ่งชอบ คือฝรั่งใส่ทุกวัน แทบจะแบบซักเสร็จใส่ปุ๊บเลย คือแบบชอบมาก เป็นอะไรที่แบบ เอ้ย แฟนฉันเป็นคนเสื้อแดง นี่ ยังเหม็นอยู่เดี๋ยวเอาไปซัก ใส่พอดีใส่ไปทำงานใส่ตอนนี้คือแบบมันเป็นกฎหมายบังคับต้องใส่อ่ะ เมื่อกี้เข้าไปร้านค้าก็ใส่อุ้ยดีมากเลยอะอยากใส่อวดโชโซโชสริม ที่นี่ ดีงาม ขอบคุณนะคะไหว้สวยไหว้สวย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รักน้องแล้วก็ แล้วก็ส่งทุเรียนมาให้กิน คือแบบ จะไปวิ่ง <laughs> ต้องไปวิ่งลดความอ้วนแล้วกลับมากินทุเรียนต่อที่บ้าน ปีนี้ก็ไม่งอแงจะกินทุเรียนอีกแล้ว แล้วก็ปีนี้สัญญาว่าจะไม่งอแงอยากกลับบ้าน แล้วก็ปีนี้สัญญาว่าจะจะอยู่ที่นี่ต่อให้ได้อีกหนึ่งปี โดยที่ไม่คิดถึงทุเรียนที่เมืองไทย แล้วก็หวังว่าประชาธิปไตยที่เราอาจจะได้เร็วๆนี้จากน้องๆ เด็กรุ่นหลังของเราซึ่งกำลังเรียกร้องกันอยู่ก็ ขอให้เราได้เจอกันไวๆ ถ้าไม่เจอที่เมืองไทยก็ไม่เป็นไร เราก็ไป เราก็เดี๋ยวพี่ขุนมาที่นี่มาหาน้องที่นี่ก็ได้ เดี๋ยวให้ทุกอย่างมันดีขึ้นก่อนให้หนูโอเคขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันที่นี่เนาะ หรือไม่ถ้าไม่เจอกันที่นี่มันไกลเราก็ ไปเจอกันใกล้ๆก็ได้เหมือนที่เคยเจอกัน หรือเปล่าวะ <laughs> ปิดเป็นความลับไว้ แล้วเดี๋ยว หวังว่าได้เจอกันเร็วๆนี้ละค่ะ นะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่ใส่ก่อนใส่ก่อนใส่เด็กหงให้แบบ ให้เด็กหงเขาชื่นใจหน่อยสักนิดนึง คือแบบมันส่งมาประชด <laughs> เพราะว่าไม่รู้ใช่ไหมว่าน้องไม่ใช่เด็กหง มาหาดูฟุตบอลที่ยุโรปกันดีกว่ามั้ง เอ้ย มันก็สวยอยู่นะ ยอมเป็นเด็กหงให้สักสี่วัน ที่เหลือเป็นเสื้อแดงนะ งามอยู่เด้อ ได้อยู่ สวยไหมคะ ฝากไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย